สวัสดีค่ะ พบกับครูเอื้องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเอื้องจะพาเด็กๆ มาตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมแบบนี้ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะมีอะไรบ้าง 1. กรรไกรค่ะ 2. ครูเอื้องวาดรูปแบบนี้เป็นรูปทรงกลมเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆวาดไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยวาดได้เลยนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กิจกรรมการใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ เป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้เด็กๆได้ฝึกสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่วแน่ แล้วก็ตั้งใจไปพร้อมๆกับการใช้มือและตาให้ประสานสัมพันธ์กัน ที่สำคัญยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือให้มือเด็กๆนะคะ สามารถใช้กรรไกรได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองค่ะ นะคะเด็กๆยังเป็นการฝึกบังคับข้อมือนะคะ ให้สามารถตัดตามรอยปะได้ตามเส้นตรง เส้นแนวนอน แนวตั้ง หรือว่าจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เด็กๆถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยประคองมือนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ